ฉันมานั่งเป็นผู้ชมรอบที่พันเพื่อดูทอล์กโชว์ของมาร่าพี่สาวที่น่ารำคาญ ฉันเกือบจะหลับอยู่รอมาร่าแต่จู่ๆก็มีสปอตไลท์ส่องมา
นั่นไงเธอ น้องสาวของฉันบรูคขึ้นมาเล่นกับเราหน่อยซิส
เดี๋ยวอะไรนะ ก่อนที่ฉันจะพูดอะไร ผู้ชมทุกคนก็โห่เรียกฉัน โดยมีพ่อกับแม่คอยพยักหน้าเชียร์ มาร่ารอบนเวทีกับแขกรับเชิญที่เป็นนางแบบชื่อดัง
เอาล่ะบรูกี้ เธอกับไอลิสจะต้องเล่นแข่งไพ่ โดยที่คนชนะจะต้องเอาไข่ตอกหัวอีกฝ่ายนะ
ฉันขอขึ้นเวทีคนแรกนะ
<laughs> แหมยังขยันงานปาร์ตี้ไม่เปลี่ยนเลยนะ
พอฉันแข่งไพ่บ้าๆนั่นชนะปุ๊บ ฉันก็ตอกไข่ใส่หน้าไอริสก่อนจะเดินลงจากเวที
โอ๊ย เธอตอกไข่ใส่หน้าฉันเหรอ
ฉันก็แค่ทำตามกติกาเอง
แต่ก็ไม่เห็นต้องรุนแรงเลยนี่นา โอ๊ย
ว่าต่อมาข่าวที่ฉันตอกไข่ยัดหน้าก็ว่อนไปทั่ว YouTube และโซเชียลมีเดียนางสาวมาร่าเจ้าของทอล์กโชว์ใช้ความรุนแรงกับนางแบบชื่อดังไอริส เฮ้ย บันเทิงแล้วไง ชีวิตฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ ฉันไม่อยากตกเป็นเป้าสายตา ทั้งหมดเป็นเพราะพี่สาวที่น่ารักของฉันเริ่มจัดรายการของตัวเองเมื่อปีก่อน จนกลายเป็นวัยรุ่นพันล้าน ทั้งที่ฉันพยายามเรียนมัธยมปลายให้จบ โดยไม่ต่อยหรือเตะกำแพง ไง ฉันบรูคมาจากแมนฮัตตันและนี่คือเรื่องราวของฉัน แต่ก่อนที่จะเริ่มฟังฉันดราม่ากดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วย ทั้งโรงเรียนต่างพูดถึงเหตุการณ์โง่ๆในรายการทอล์กโชว์
ดูสิยายน้องเพี้ยนของมาร่าที่ตอกไข่ แบบนี้เรียกเธอว่าเครื่องตีไข่ได้ไหมนะ
ให้ฉันตอกหน้าเธอด้วยไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะเยื้องไม่ให้โดนจมูกซิลิโคน
เธอนี่มันยายแม่มดจริงๆด้วย เพราะงี้ไงทุกคนในโรงเรียนถึงไม่ชอบเธอน่ะ
เธอน่ารักมากที่คิดว่าฉันจะแคร์ไงก็เธอ ระหว่างพักเที่ยงและตอนที่ฉันไปห้องน้ำจู่ๆฉันก็สะดุดหนึ่งในคนที่ดังที่สุดของโรงเรียนแลนซ์ยืนยิ้มอารมณ์จ้าอยู่หลังฉัน เขาเป็นถึงขวัญใจหนึ่งในห้าของสาวๆ ดุจดังเจ้าชายในเทพนิยาย
วันนี้เธอดูน่ารักจังนะองค์หญิง
นายเพิ่งจะแอบตามฉันเข้ามาในห้องน้ำหญิงนะยะ
ฉันแค่อยากชวนเธอไปเดทเอง
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้นายไม่เคยเห็นฉันอยู่ในสายตาด้วยซ้ำ
ฉันเคยนึกว่าเธอเป็นแค่น้องสาวของมาร่าที่ขี้แพ้ชวนตี แต่พอเห็นสิ่งที่เธอทำ ฉันถึงได้ตกหลุมรักเธอเข้าเต็มเปา ฉันอยากลองเล่นกับไฟอย่างเธอมานานแล้ว เพราะงั้นคืนนี้2 ทุ่มเป็นยังไงล่ะ
ฉันไม่ได้ตอบแค่ผลักแลนซ์จนตัวเขาโยนโดยเล็งไปยังชักโครกเขาเลือกเอาหน้าจุ่มทำให้ฉันกลั้นขำไม่ไหวพอหลังจากวันนั้นมาฉันรู้สึกได้ว่าบรรดาก๊วนของแลนซ์ที่เหลือชอบเอาแต่จ้องฉันและยิ้มจนหน้าเยิ้มอยู่ตลอดเวลาที่จริงพวกเขา5คนยังเอาจดหมายรักมาใส่ในล็อกเกอร์ของฉันเพื่อขอเดทอีกด้วยต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆฉันจึงตัดสินใจไปถามมาร่าเธอฮอตเหมือนผึ้งนางพญาแถมยังรู้ทุกเรื่องแต่น่าแปลกที่มาร่าเธอก็ไม่รู้กระทั่งในคืนนั้นหล่อนก็บอกเรื่องบ้าๆกับฉันเธอได้เชิญหนุ่มหล่อทั้ง5คนนั้นมาในรายการทอล์กโชว์ที่ที่เธอจัดการแข่งขันว่าใครจะคว้าใจฉันไปครองโดยไม่ถามฉันสักคำ
พวกเขาอาจจะจีบเธอเล่นๆเพื่อพนันกันเองก็ได้ น่าสนุกจะตายนะ มิหนำซ้ำเธอยังไม่เคยออกเดทเลยไม่ใช่เหรอ ทั้งๆที่อยู่ม.6 แล้วนะ
ฉันยอมจนได้ ฉันรู้พวกนั้นทำเพื่ออะไรบางอย่าง ถ้าพวกเขาอยากปั่นหัวฉัน ฉันก็จะปั่นหัวพวกเขาด้วย คืนที่เริ่มรายการฉันนั่งอยู่หลังโต๊ะตรงกลางเวที โดยมีขวัญใจแม่ยก5คนต่อแถวอยู่หลังเชือกกั้น ทุกคนมีเวลา30 วินาทีเพื่อทำให้ฉันปลื้ม
หลังจากที่โดนเธอผลักในห้องน้ำฉันก็ไปซื้อดอกไม้ให้เธอแถมยังซื้อลิปมาทาปากเพื่อไว้จูบกับเธอยามเราเดทกันเน่ะ
แย่หน่อยนะกลิ่นปากนายมันเน่าอะต่อไป
ถ้าเธอคบกับฉัน ฉันจะพาเธอไปทานอาหารที่ภัตตาคารริมหาด และซื้อไอศครีมซันเดย์ถ้วยใหญ่ราด
ไอศครีมทำฉันจะอ้วก
เออฉันเคยเป็นนายแบบเกงในชายแต่แล้ว
ฉันอายแทนนายจริงๆอะ
ฉันมีตุ๊กตาส่งตรงจากญี่ปุ่น
ไม่พอมาถึงคนที่5ซีก็เข้ามาฉันเอือมระอาเต็มทีแล้วฉันก็ได้เห็นว่าเขาถือกีตาร์มาด้วยโอ้พระเจ้า
บรูกี้โอ้บรูกี้ดวงใจฉันยกให้เธอ เย่บุกี้โอ้บุกี้บุกี้ เจ้าหญิงปากร้ายฉันเทิดทูน
แล้วผู้ชมกรี๊ดกันสนั่นจนฉันคลิ้นแทบแตก แต่เพราะอะไรไม่รู้ฉันกลับยิ้มออกมาซะได้ดังนั้นเมื่อถึงเวลาต้องเลือกคนที่ฉันจะเดทด้วยฉันจึงเลือกซีกหนุ่มกีตาร์แต่ฉันจะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่าที่จริงเขาไม่ได้ชอบฉันและถ้าเขาวางแผนจะทำให้ฉันขายหน้าฉันจะคุมเกมซะเองเพราะงั้นตอนที่ไปเจอซีกเพื่อปิกนิกฉันจึงสวมชุดเจ้าสาวของแม่
แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ชุดเจ้าสาวแบบว่าเราจะได้จินตนาการถึงภาพสักวันหนึ่งในงานแต่งของเราตั้งแต่อยู่ในรายการฉันหลงรักนายแบบหัวปักหัวปั๊มการได้ฟังเพลงที่นายเป็นคนแต่งมันทำให้ฉันรู้สึกแบบเดียวกับที่นายรู้สึกฉันหวังให้เขาวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงร้องไห้แต่เขากลับหัวเราะเฉย
<laughs> เพลงที่ฉันแต่งมันกาวใจเธอขนาดนั้นเลยสินะ
ยังไม่จบสักหน่อยอีตาขี้ต๊ะระหว่างปิกนิกกันฉันนั่งบนตักเขาออดอ้อนให้เขาป้อนคำแล้วคำเล่ารวมถึงรินน้ำในแก้วใส่ปากและพอเขาหันไปหยิบน้ำฉันก็แกล้งร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง <laughs> ทั้งที่เราจ้องตากันอยู่แท้ๆแต่นายกลับเมินหนีดวงตาฉันมันน่าเกลียดอย่างนั้นเหรอหรือว่านายอยากจะเลิกกับฉันและแบบนี้ใจฉันอยู่ไปเพื่ออะไร
เธอนี่เล่นใหญ่ชะมัดเลยนะ ฉันรู้จะทำยังไงให้เธอดีขึ้น มาเต้นรำกันหน่อยมะ
ฮะเดี๋ยวฉันยังไม่ทันพูดอะไรซีก็เริ่มเปิดเพลงคลาสสิกและดึงฉันลุกไปเต้นเขาเริ่มจับฉันหมุนและส่ายไปมาแถมอุ้มฉันขึ้นบนอากาศพระเจ้าเขามันบ้าจากนั้นซีก็ขับไปส่งฉันแต่เขาขอแวะบ้านตัวเองก่อนเพื่อทำธุระฉันเลยตัดสินใจพูดกับเขาตรงๆนี่ไม่ว่านายจะมาเดทกับฉันเพราะพนันเงินกับเพื่อนๆเอาไว้หรือเพราะนายต้องการจะทำให้ฉันขายหน้าถึงยังไงฉันก็ไม่มีทางหลงกลพวกนายหรอก
ฉันบอกพวกเขาไปแล้วว่าเธอน่ะหลอกฟันยาก แต่ว่าแลนซ์ก็เสนอไอเดียว่าจะยกเงินให้พวกเราที่สามารถชนะใจเธอได้ ฉันไม่อยากทำงี้ แต่ฉันห้ามแลนซ์ไม่ได้ เพราะแลนซ์จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเสมอ
ซีกเล่าให้ฟังว่าพ่อของพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน และเพราะครอบครัวของแลนซ์รวย พ่อแลนซ์จึงออกค่าเทอมวิทยาลัยดนตรีให้ซีก ดังนั้นเขาจึงไม่มีสิทธิ์แข็งข้อใดๆกับแลนซ์
ห้ามบอกแลนซ์ว่าฉันบอกเธอเรื่องนี้นะ ขอละ ให้ฉันบอกหมอนั้นว่าเธอชอบฉัน และขอร้องให้ฉันเป็นแฟนเธอ ฉันอยากเข้าวิทยาลัยดนตรีจริงๆ เธอน่าเธอไม่แคร์ความคิดใครอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นที่นิยมด้วยซ้ำ แถมไม่มีเพื่อนคบจนน่าเป็นห่วง เปล่าแซะนะ
ตอนนี้คิดว่าฉันด้อยค่าตัวเองขนาดไหนกัน ทำเอาฉันอยากตบหน้าเขาสักฉาด ทันใดนั้น ซีกก็จอดรถที่สภาพเก่าทรุดโทรมข้างกองขยะหน้าบ้าน
โอเค ถึงแล้ว พ่อฉันป่วยอยู่ ฉันก็เลยต้องมาคอยเช็คอาการเขาบ่อยๆนะ
ให้ตายเถอะ ที่นี่บ้านของเขาเหรอ ที่นี่มีเพียงห้องเดียวๆ และพ่อของซีกที่นอนติดเตียงพร้อมกับถังออกซิเจน แค่ค่ายาก็สาหัสพออยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาจะมีเงินพอเข้าเรียนวิทยาลัยดนตรี ฉันจึงตัดสินใจให้ซีกไปบอกแลนซ์ว่าเขาจะเดทกับฉันต่อเพื่อคว้าพนัน วันต่อมาที่โรงเรียนฉันเห็นแลนซ์อยู่กับพวกอีก3คน โดยมองฉันและหันไปคิกคักกัน เด็กๆคนอื่นๆก็ดูเหมือนว่าจะพนันด้วย แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจ ฉันอยากทำสิ่งที่ควรแม้จะต้องอับอายก็ตาม ไงซะซีกเขาก็ดูสนุก แถมฉันก็ไม่ได้รังเกียจที่จะมีเขาเป็นแฟนปลอมๆ คืนนึงฉันตัดสินใจชวนเขาไปงานปาร์ตี้เหล่าเซเลบที่มาร่ากับฉันร่วมงาน ฉันซื้อสูทให้เขาด้วยและบอกตามตรง ฉันว่าเขาดูหล่ออย่าบอกใคร ในตอนนั้นพอฉันเดินมาถึงทางเข้า จู่ๆฉันก็เห็นว่าซีกยืนอยู่กับแลนซ์และเพื่อนๆ และซีกก็บอกว่าเขาต้องไปแล้ว หมายความว่าไง ไม่รู้เหรอว่าฉันชวนนายมางานใหญ่และพิเศษแค่ไหน
ไม่ต้องจ๋อยไปหรอกนะ ฉันพาแฟนเธอไปเพราะเราเพิ่งตกลงกันเสร็จอีกอย่างไว้เธอค่อยนัดกันใหม่ก็ได้
อยู่แล้วซีกเลือกไปกับพวกนั้น และเพราะอะไรไม่รู้ฉันกลับรู้สึกโมโหเอามากๆ ตอนนั้นมาร่าเดินเข้ามาถามเพราะว่าเป็นห่วง ฉันจึงเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง
นี่ถึงเธอจะรู้สึกแย่เรื่องซีกเพราะสถานการณ์ครอบครัวเขา แต่เธอไม่จำเป็นต้องขายศักดิ์ศรีเพื่อการกุศลนะ ถ้าเธอคิดว่าเขาไม่ได้สนใจตัวเธอแล้วจริงๆ ก็แค่บอกเลิกเขาต่อหน้าทุกคนในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ
หรือฉันควรจะคุยกับเขาพรุ่งนี้ให้สมกับการมีวุฒิภาวะ แม้แนวโน้มเรื่องวุฒิภาวะจะยังมาไม่ถึงพี่และคนในโรงเรียนก็เถอะ
โอเค ฟังนะซิส เธอไม่เคยมีเพื่อนแท้ๆหรือแฟนจริงๆมาก่อน และพี่อยู่บนจุดสูงสุดของชนชั้นทางสังคม พี่รู้ว่าต้องรับมือยังไง
ฉันจัดการเรื่องนี้เองได้ แค่เพราะฉันไม่ได้เปลี่ยนคู่เดททุกอาทิตย์ไม่ได้แปลว่าฉันต้องให้พี่แนะนำเรื่องผู้ชาย ในวันจันทร์ที่โรงเรียนพักเที่ยงฉันไปอัฒจันทร์ที่ที่ซีกชอบมาฝึกกีตาร์ทันทีที่เขาเห็นฉันปุ๊บเขาก็รีบทะยานเข้ามาสวมกอดฉัน
ฉันขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในปาร์ตี้นะแลนซ์มาตัดสินใจตอนสุดท้าย ว่าเขาอยากจัดปาร์ตี้เดิมพัน เด็กหลายคนพนันกันว่า ฉันจะอกหักและบอกเลิกเธอยังไง ฉันว่าตอนนี้มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
มากๆแล้วต่างหาก ฉันพยายามทำดีกับนาย แต่นายกลับหาผลประโยชน์จากฉัน อีกอย่างนายจะทนเป็นทาสแลนซ์ไปอีกนานแค่ไหน ทำไมนายไม่ไปขอทุนหรือทำอะไรสักอย่างล่ะ
ไม่ ฉันไม่เก่งขนาดนั้นแต่ได้ ฉันจะบอกความจริงกับแลนซ์และต่อต้านเขา ไม่แน่ถ้าเรียนอย่างอื่นนอกจากดนตรีฉันคงจะมีความสุข
ซีกเดินหันหลังกลับไป แต่ฉันไม่อาจทนเห็นเขาทิ้งเพื่อน ชื่อเสียงและความฝันไปได้ ฉันจึงบอกซีกไปว่าจะช่วยเขาขอทุนเรียนต่อ เพราะถึงแม้เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ฉันก็ยังเชื่ออย่างสุดใจว่าเขามีความสามารถ และ2 อาทิตย์ต่อมาเขาก็ได้ทุนเรียน
เธอทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง บรุกฉันไม่เคยมีใครเชื่อมั่นในตัวฉันแบบนี้มาก่อนเลยเธอวิเศษมาก
ซีกอุ้มฉันขึ้นมาและหมุนตัวไปรอบๆทำเอาฉันรู้สึกวาบหวามเลยหลังจากนั้นซีกกับฉันก็สนิทกันมากขึ้นและเริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันฉันช่วยเขาดูแลพ่อและเขาก็ช่วยฉันหาเพื่อนๆในโรงเรียนแต่ฉันกลับติดปัญหาอยู่2ข้อ 1. ฉันเริ่มรู้สึกถึงความโรแมนติกเวลาอยู่กับซีกและ 2. คือซีกยังไม่ยอมบอกความจริงกับแลนซ์ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่เราตกลงกันจนในที่สุดซีกก็เผชิญหน้ากับแลนซ์ในวันหนึ่งหลังเลิกเรียนโดยฉันแอบฟังอยู่หลังต้นไม้
เพื่อนยากฉันบอกกับโบ๊กเรื่องเดิมพันเรากำลังทำเรื่องไม่ถูกต้องกับเธอเราไปไหนด้วยกันบ่อยๆจนฉันอยากคบกับเธอแบบจริงจังเธอช่วยฉันขอทุนเรียนต่อวิทยาลัยดนตรีที่นายจะออกให้ด้วยเพราะงั้นนายไม่ต้องแล้ว
นี่นายล้อฉันเล่นเหรอ จะให้ฉันไปบอกกับนักเรียนคนอื่นที่ลงพนันไว้กับเราว่านายเลิกกับหล่อนแบบนั้นได้ยังไง นายเป็นพวกเราสิ หล่อนก็แค่ยายขี้แพ้ตกอับ เราทุกคนจะเสียภาพลักษณ์กันหมด ถ้าคบกับหล่อน นายกับเราจบเห่นะ
เอางั้นก็ได้พวกนายมันแย่อยู่แล้วฉันขอแยกตัวไปอยู่กับแฟนสาวที่ดีดีกว่า
ฉันกลั้นหายใจมองดูซีกทิ้งเพื่อนตัวเองเพื่อฉัน และเพราะอย่างนั้นซีกกับฉันก็คบกันจริงๆเขาจับมือฉันหอมแก้มฉันที่โรงเรียนและเหมือนเขาจะไม่แคร์ที่ต้องสูญเสียเพื่อนและชื่อเสียงไปทุกอย่างดูจะไปได้สวยอย่างน้อยก็ 2-3 อาทิตย์สุดสัปดาห์หนึ่งฉันได้ไปเที่ยวตั้งแคมป์กับครอบครัวโดยปราศจาก Wi-Fi และสัญญาณโทรศัพท์แต่เมื่อฉันกลับมาที่โรงเรียนในวันจันทร์ก็เกิดบางอย่างที่เลวร้ายฉันกำลังนั่งอยู่ในโรงอาหารและจู่ๆซีกก็ขึ้นไปยืนบนโต๊ะพร้อมกับไมค์และลำโพง
ทุกคนฟังฉันหน่อยได้ไหมฉันมีเรื่องอยากจะบอกแฟนของฉันบรุกฉันขอโทษด้วยนะแต่ฉันไม่อยากคบกับเธอแล้วฉันรู้แล้วว่าฉันไม่อยากจะอยู่กับคนขี้งกแถมราศีไม่มีระดับฉันละอายแทนเธอจริงๆที่ไม่เคยเดทกับใครมาก่อนเลยดังนั้นทุกคนที่ลงข้างฉันว่าจะทิ้งบรุกและทำให้เธออับอายขายขี้หน้าจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
ฉันช็อกทั้งยืนขณะที่เห็นบรรดาเด็กหลายคนเดินไปจ่ายเงินให้กับซีกแลนซ์และคนอื่นๆไม่สมเหตุสมผลสักนิดทั้งหมดเป็นการจัดฉากเหรอตอนที่ฉันวิ่งออกมาจากห้องมายังทางเดินเพื่อคุมสติฉันก็เห็นซีกที่ตามหลังมา
บรุกฉันขอโทษจริงๆที่ทำแบบนั้นแต่ฉันมีเหตุผลที่ดี
นายมีเหตุผลดีๆอะไรที่ทำให้ฉันต้องขายหน้ากับทุกคนแบบนั้น
ได้โปรดฟังฉันก่อนพ่อของฉันอาการทรุดหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนซึ่งฉันต้องหาเงินมาจ่ายแต่เพราะว่าฉันติดต่อเธอไม่ได้ฉันเลยจำเป็นต้องให้แลนซ์ช่วยเขาบอกว่าจะจ่ายให้โดยมีเงื่อนไขว่าฉันจะต้องบอกเลิกเธอฉันขอโทษนะถึงยังไงฉันก็ยังอยากอยู่กับเธอเราแค่ต้องเก็บเป็นความลับ
รู้อะไรไหมไม่ฉันไม่สนว่านายมีเหตุผลอะไรฉันเบื่อเต็มที่กับข้ออ้างมากมายที่นายพูดเพื่อที่จะควบคุมและทำให้ฉันอับอายเราเลิกกันสิคืนนั้นฉันบอกตัวเองไม่ให้ร้องไห้เพราะไม่อยากหลั่งน้ำตาให้ซีกฉันไม่ต้องการมีคนขี้ขลาดตาขาวแบบนี้ในชีวิตบ่ายวันต่อมาขณะที่เรียนในห้องสมุดฉันก็ได้จิบกาแฟและดูคลิปช่อง MSA แต่ในขณะที่ฉันผ่อนคลายแลนซ์ก็เนียนเข้ามานั่งข้างๆ
โห MSA ฉันดู TikTok ช่องนี้ตลอดเลยให้ฉันช่วยเธอเลือกตอนนะ
ถ้านายเข้ามาใกล้ฉันหรือคอมฉันอีกนิดเดียวฉันจะบีบหัวนายให้สมองไหลเลยคอยดูอุ๊ยเดี๋ยวลืมไปนายไม่มีสมองอะเพราะงี้นายถึงดู MSA ผ่าน TikTok แทนที่จะดูผ่าน YouTube รู้ไหมเขาฉลาดเขาจะเลือกดูจาก YouTube
โอ้ว้าวซิกต้องเสียใจแน่ๆที่ทิ้งเธอไปเนี่ย
ใช่คือว่านะฉันรู้ว่านายเป็นคนบังคับให้ซีกบอกเลิกกับฉันทำไมนายต้องคอยยุ่งวุ่นวายชีวิตของเขากับฉันนายกับเพื่อนๆเดิมพันและพยายามหักอกฉันเพื่อความสนุกต้องป่วยจิตขนาดไหนกันถึงอยากทำอะไรแบบนั้น
บางทีคนเราก็สนุกกับการได้ยุ่มย่ามชีวิตของคนอื่นไปถามพี่เธอดูสิเพราะไงซะคนต้นคิดเกมนี้ก็คือหลอด
แลนซ์ลุกและจากไปทิ้งฉันไว้กับความสับสนหมายความว่ายังไงกันเขาอาจจะอยากกวนฉันเฉยๆก็ได้แต่ฉันก็ยังไปถามมาร่าเรื่องนี้ซึ่งเธอก็พูดไม่ออก
โอเคจริงอยู่ว่าเป็นความคิดฉันแต่ให้ฉันอธิบายก่อนนะฉันแค่รู้สึกแย่เพราะว่าตลอดชีวิตเธออยู่แต่ในเงาของฉันในขณะที่ฉันมีทุกอย่างชื่อเสียงความโด่งดังแล้วก็เพื่อนแต่เธอกลับไม่ได้อะไรเลยฉันก็แค่อยากหาแฟนหนุ่มให้เธอเพื่อให้เธอมีความสุขถึงอย่างนั้นที่โรงเรียนก็ไม่มีใครอยากเดทกับเธอเลยจนกระทั่งกลุ่มของแลนซ์เสนอตัวมาถึงเขาจะอยากทำเพื่อเงินก็ตามแต่ว่าฉันก็หวังว่าหนึ่งในนั้นจะชอบเธอจริงๆบ้าง
ฉันอึ้งมากในขณะที่มาร่าพยายามขอโทษครั้งแล้วครั้งเล่าฉันรู้ว่าเธอทำเพราะหวังดีแต่ผลลัพธ์มันทำให้ชีวิตของฉันพังยับเยินพระเจ้าฉันอยากหนีไปให้ไกลจากทุกคนเช้าวันต่อมาฉันเดินไปดูตู้จดหมายและได้พบเอกสารจากวิทยาลัยดนตรีของซีกฉันตกใจมากเมื่อได้เห็นซีกคืนเงินค่าส่วนต่างที่ฉันออกค่าลงทะเบียนเรียนให้กับเขาชัดเลยว่าซีกสามารถเข้าเรียนได้แต่เขากลับปฏิเสธข้อเสนอฉันนึกได้ว่าพ่อของเขาอาการทรุดและจู่ๆฉันก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาจึงขับรถไปที่บ้านของซิกทันทีและพอฉันไปถึงก็เห็นว่าเขานั่งอยู่ข้างนอกพร้อมกับกำลังเล่นกีตาร์อย่างมีความสุขซิกทุกอย่างโอเคไหมนายจะได้ไปเรียนอยู่แล้วทำไมถึงถอนตัวล่ะ
ใช่ ฉันแค่รู้สึกแย่นะ ถ้าจะต้องใช้เงินพวกนั้นเข้าเรียน หลังจากที่ทำเรื่องบัดซบใส่เธอ ฉันว่าจะเก็บเงินก่อนแล้วยื่นใบสมัครใหม่ปีหน้า ระหว่างนี้ฉันคงได้งานทำ แถมพ่อเองก็ดีขึ้นแล้ว ขอบคุณที่เชื่อในตัวฉันนะบรุ๊ค เธอไม่รู้หรอกว่ามันมีค่ากับฉันมากแค่ไหนนะ
ซีกเข้ามากอดฉันไว้ทำให้ฉันเกิดความรู้สึกวาบหวามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยนายยังคบแลนซ์เป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า
ไม่เอานะฉันไม่ได้เป็นทาสของเขาแล้วนะ ฉันกู้กองทุนและจ่ายคืนเขาทุกอย่างที่ฉันยืมมาช่วยพ่อ
งั้นถ้าฉันให้โอกาสนายอีกครั้งสัญญาสิว่าครั้งนี้จะไม่ทำอะไรโง่ๆอีก
ฉันขอสาบานด้วยชีวิตของฉัน เราดีกันนะ ฉันจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกแล้ว
เอาล่ะเดาว่าพี่สาวก็จะบรรลุเป้าหมายในการหาแฟนให้ฉันแล้วแม้จะได้มาในแบบที่บ้าบอคอแตกก็เถอะและฉันก็ยังรู้สึกขอบคุณเธอจนถึงทุกวันนี้